ตอนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะภาวนาอะไรทั้งนี้เพราะว่าวันนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่ได้แล้วเกือบทั้งหมด ก็ให้ตั้งจิตกำหนดแบบนี้คือใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณก่อน แต่ความจริงอารมณ์วิปัสสนาญาณนี่มีมาก พิจารณาได้ทุกแบบวันนี้ก็ขอจะนำเอาแบบคล้ายคลึงอภิญญาบรรยากาศพิญญา อภิญหาปัจเจเวคขณะห้าประการ มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นว่าให้พิจารณาอยู่เนืองๆว่าบัดนี้เมื่อชีวิตของเรามีอยู่ เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาถ้าไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่อชีวิตของเราทรงอยู่จะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ เมื่อชีวิตของเรามีอยู่เราจะต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ และเมื่อชีวิตของเราเกิดขึ้นมาแล้วมีอยู่เราต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ รวมความว่าอภินหปัจเจเวคขณะ ที่กล่าวมาโดยย่อก็เพื่อบรรดาท่านหลายเข้าใจ ว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ต้องการให้คนทุกคนได้ยอมรับความจริง เพราะตามปกติแล้วคนทุกคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับความจริง เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องมีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ แต่ว่าจิตใจของคนไม่ยอมคิดว่าเราจะแก่ เห็นคนอื่นเขาแก่เราก็เลยไม่คิดว่าเราจะแก่ มาบางขณะบางท่านหรือหลายท่านตัวเองและแก่แล้วแต่เลยยังคิดว่าไม่แก่นี่เป็นความประมาท ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าประมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางของความตาย ที่ชื่อว่าตายก็คือตายจากความสุข มันก็ไปพบกับความไปเกิดในแดนของความทุกข์อารมณ์มันก็เป็นทุกข์ คนเราเมื่อความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏร่างกายแข็งแรงกำลังวังชาดีการเคลื่อนไหวก็คล่องแคล่วว่องไว สติปัญญาจะใช้อะไรก็คล่องแคล่วทุกอย่าง แต่ว่าไม่เตรียมตัวเพื่อแก่ไม่เคยคิดว่าจะแก่ คิดว่าจะหนุ่มจะสาวอยู่ตลอดเวลา ท่านเมื่อความแก่เข้ามาถึงตัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เสื่อมไปหมดร่างกายก็เสื่อมกำลังก็เสื่อม หูก็เสื่อมตาก็เสื่อมจมูกก็เสื่อมปากก็เสื่อมมันสมองก็เสื่อมช้าทุกอย่าง บางทีก็ขี้หลงขี้ลืมมันก็เป็นทุกข์ ถ้าเรามีการเตรียมตัวไว้เสมอคิดว่าเราแก่ลงไปทุกวัน คนเห็นคนแก่ที่งกกเงินมากเพียงใดก็มีความเข้าใจว่าเรานี่แหละจะต้องแก่เท่านั้น ความแก่นี้ก็ต้องมาถึงเราเราอาจจะแก่กว่านี้ก็ได้เตรียมกายเตรียมใจรับความแก่ไว้ ถือว่าความแก่จะต้องเข้ามาถึงเราทุกวันมันเป็นของธรรมดา เมื่อแก่เข้าจริงๆก็คิดว่านี่ธรรมดามันเข้ามาถึงเราแล้ว เมื่อความแก่เข้ามาถึงแล้วไม่ช้าความตายมันก็มา เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อความตายด้วย นี่ต่อมาเมื่อเราคำนึงถึงความแก่บางทีคนอายุยังน้อยอยู่ไม่ถึงยี่สิบอย่าคิดว่ายังสาวยังหนุ่มไม่มีแก่ก็ไม่ถูก เราเกิดมาหนึ่งวันก็แก่ไปหนึ่งวันเกิดสองวันก็แก่สองวันเกิดห้าวันสิบวันเดือนหนึ่งสองเดือนแก่ไปตามลำดับ คำว่าแก่ไปก็หมายความเดินเข้าไปหาความตายตามลำดับ ให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตของเราแก่ทุกวัน ขณะที่มันยังแก่ไม่มากสิ่งที่มันติดตามมาตั้งแต่วันเกิดนั่นคือความป่วยไข้ไม่สบาย คำว่าป่วยไข้ไม่สบายนี่เป็นอาการของความทุกข์ เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่อาการป่วย คำว่าโรคะนี่แปลว่าเสียดแทง คลอดมาจากครรภ์มารดาก็พบกับอาการเสียดแทงแล้วคืออยู่ในครรภ์ของมารดามีความอบอุ่นมาก คำว่าหนาวเย็นเกินไปไม่เคยมีเมื่อคลอดจากครรภ์มารดาพ้นจากความอบอุ่น กระทบอากาศธรรมดาเข้าเกิดการแสบตัวมีการร้อง นี่เรียกว่าการป่วยไข้ไม่สบายโรคมากินตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดา แล้วต่อมาขณะที่มันเด็กนอนอยู่ก็พบกับความป่วยตลอดเวลาตัวนี้ทุกข์หนัก ที่ว่าทุกข์หนักเพราะว่าผู้ยังพูดภาษาของเขาไม่ได้เป็นอะไรก็บอกไม่ได้ต้องอาศัยบิดามารดาเป็นคนฉลาด จึงจะเข้าใจว่าบุตรป่วย ในเมื่อเราป่วยมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสมีอาการเสียดแทงบอกเขาไม่ได้มันทุกขเวทนามันจริงถึงขนาดไหนมันทุกข์ขนาดไหนก็ลองคิดดู ถ้าต่อมาถึงจะโตอายุเท่าไรก็ตามทีถึงแก่ก็ตามก็ยังมีการป่วยไข้ไม่สบายตามยังเป็นปกติ รวมแล้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นดังของโรค เราก็ต้องคิดว่าการเกิดมานี่เราจะต้องป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ ในเมื่อความป่วยไข้ไม่สบายมันเกิดขึ้นจิตใจเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะทราบอยู่แล้วว่ามันจะป่วย เราต้องทำใจอย่างนี้ ต่อมาถ้าเกิดอาการพลัดพรากจากของรักของชอบใจต้องถือว่ามันเรื่องธรรมดาของการเกิด คิดไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อแก่ เราเกิดมาเพื่อป่วย เราเกิดมาเพื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทำใจรับทราบตามนี้ แล้วต่อไปท้ายที่สุดเราก็ถึงความตาย เราเราเกิดมาแล้วก็ต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ ถ้าความตายเข้ามาถึงเราเรายังเข้ามาไม่ถึงเราต้องพร้อมยอมรับถึงความตายที่มันจะมาถึง ลืมตาขึ้นมาเมื่อไรจงคิดว่าความตายจะไม่มาถึงเราในวันพรุ่งนี้ นั่นก็หมายความความตายมันอาจจะมีกับเราในวันนี้ ในเมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าให้ทำยังไง พระพุทธเจ้าก็ทรงรวบรวมและแนะนำให้ทำกำลังใจในด้านของความดี ถ้าเราคิดว่าการตายไปนี่มันมีคติอยู่สองประการคือสุขกับทุกข์ ทุกข์มาจากความชั่วสุขมาจากความดี เราก็เลือกเอาด้านความดีความดีก็แบ่งเป็นสามขั้น ดีเช่นกามาวจรสวรรค์ดีชั้นพรหมดีชั้นนิพพาน อันดับแรกจริงๆเริ่มต้นในกามาวจรสวรรค์ก่อน ดีขั้นกามาวจรสวรรค์ที่หมายความต้องมีหิริและโอตตัปปะ คือจิตอายความชั่วเกรงกลัวผลความชั่วไว้เป็นปกติ เรื่องที่ว่าความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วในอารมณ์คิดจะไม่มีสำหรับเรา อย่างนี้ชื่อว่ากลัวความชั่ว อายความชั่ว ถ้าแค่กลัวแค่อายยับยั้งความชั่วในอันดับที่ไม่ละเมิดศีลห้าก็ถือว่าตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ได้ ถ้าเราต้องการเป็นพรหม ก็รักษาอารมณ์เกรงกลัวความชั่วให้มันทรงตัวจนทั้งจิตเป็นฌาน ตายแล้วก็เกิดเป็นพรหม แต่ว่าแดนสองแดนนี้ไม่ดีมันดีชั่วคราวเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องหล่นลงมา แดนที่ดีที่สุดเราจะไม่พบกับความแก่ความเจ็บความป่วยไข้ไม่สบายความตายและความเกิดอีกนั่นคือแดนนิพพาน อารมณ์ที่จะเข้าถึงแดนนิพพานก็ขอบรรดาเป็นพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเรานี้ความจริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายคือจิต แต่ร่างกายที่จิตเข้ามาสถิตอยู่นี่มันเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันมีการทรุดโทรมเป็นปกติไม่ช้ามันก็พัง ที่ไปถึงสภาพของความตาย แล้วก็ตั้งใจว่าร่างกายที่จะเกิดมันได้เพราะอาศัยกิเลสคือความชั่วของจิตที่รู้เท่าไม่ถึงการ ติดอยู่ในร่างกายมันยังเกิดเวลานี้เราพบพระพุทธเจ้าทรงมีความประเสริฐรู้รอบรู้จริง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงกำหนดจิตคิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ และมีอาวมีลักษณะอาการสามสิบสองรายการเป็นเครื่องประกอบ ซึ่งมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนมีท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดจะไม่มีสำหรับเราอีก เมื่อร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไรเราไม่ต้องการมันอีกจิตที่เราต้องการคือนิพพาน และก็มองตัวเราเห็นว่ามันมีสภาพความทุกข์มันหาความสุขไม่ได้ความทุกข์ทนทุกวันมันมีความตายเป็นที่สุด แล้วดูร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเช่นเดียวกันเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเป็นคนแก่แล้วเป็นคนป่วยแล้วก็เป็นคนตาย ไม่มีอะไรเป็นของดีเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี แม้แต่วัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีว่าเป็นสนะเป็นที่พึ่งตลอดกาลตลอดสมัย และจะถือว่าร่างกายของเราเป็นที่พักของใจชั่วคราว เมื่อมันพังมาอะไรมันกับเราเลิกกันเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพานอารมณ์นี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์นะ ถ้าทุกคนทำได้คิดได้อย่างนี้วันหนึ่งสักสองสามนาทีก็พอ ตายเมื่อไรก็ปฏิพานเมื่อนั้น ต่อนนี้ไปก็ขอพูดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ยังทำไม่ได้จึงรับการฝึก สำหรับท่านทั้งหลายที่รับการฝึกแล้วถ้าทำกำลังใจไว้อย่างนี้เป็นปกติจิตใจจะผ่องใสมีความสว่างมีแสงสว่างดีมากในการใช้ที่เป็นคุณญาณ สำหรับท่านที่ยังไม่รับการฝึกหรือฝึกยังไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ เอาเท่านี้นะ เวลาภาวนาเนี่ย เวลาหายใจเข้านึกตามนะมะ เวลาหายใจออกนึกตามพะทะ แต่ว่าเวลาที่ภาวนาอยู่ประเดี๋ยวสัญญาณจะเดี๋ยวจะหยุดคำแนะนำเมื่อหยุดคำแนะนำแล้วจะให้ภาวนากันเรียบเรียบไปสักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีเศษ ตอนที่ภาวนาอยู่จงอย่าบังคับลมหายใจเขาออกปล่อยลมหายใจไปตามสบาย เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วภาวนาควบคู่กันไป ถ้าเวลาที่ภาวนาอยู่จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ทั้งนี้ต้องการให้จิตมีเป็นกำมีกำลังและมีอารมณ์เป็นทิพย์ ถ้ายินเสียงกรี๊ดอย่าเพิ่งลืมตาเป็นเวลาที่มีผู้แนะนำเข้าไปแนะนำถึงตัว ถ้าหากว่ามีคนเขาเข้าไปนั่งข้างหน้าก็ขอหยุดภาวนาถ้าไม่สนใจกับหัวใจเขาออก รับฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ ผู้แนะนำเขาแนะนำว่ายังไงตัดสินใจไปตามนั้น ถ้าว่าถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ก็เมื่อให้นึกถึงความรู้สึกคำว่าถามให้เห็น คำว่าทิพย์จักขุญาณนี่แปลมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ถ้าสมาธิดีก็เห็นสมาธิไม่ค่อยดีนักก็ไม่เห็นแต่ความรู้สึกถูกต้อง ให้เชื่อความรู้สึกของเราเอง ถ้าก็ถามมานึกว่ายังไงตอบเลย ถ้าถามมีใครมาอยู่ข้างหน้าไหมความรู้สึกว่ามีแล้วตอบว่ามีไม่ต้องยั้งตัว ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าความรู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามความเป็นจริง ตามความรู้สึก เขาถามว่าแต่งตัวสีอะไร ถ้าความรู้สึกว่าเขียวขาวดำแดงแล้วก็ตอบตามความรู้สึกถ้ารู้สึกรู้สึกดวงแรกเป็นยังไงตอบไปอย่างนั้น ถ้าสมาธิดีอารมณ์ใจสะอาด นอกจากความรู้สึกก็จะเห็นภาพด้วย เมื่อเขาถามยืนยันว่าสองสามครั้งก็ถือว่าตอบถูกอารมณ์จะแจ่มใสตอนนั้นไปเขาจะพาไปที่จุฬามณีเจดีย์สถาน แล้วก็มีพระนิพพานเป็นที่ไปเป็นอันดับที่สุดเอาต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับผู้ใหม่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่านะมะให้ออกเนื้อพระทะ สำหรับท่านผู้เก่ารวบรวมกำลังใจพิจารณาขันธ์ห้าคือร่างกายว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นปัจจัยความทุกข์หาความสุขไม่ได้เราไม่ต้องการมันอีก ถ้าร่างกายนี้พังอะไรก็ขอปณิพาน หลังจากนั้นก็จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส ท่านจะนั่งอยู่แล้วท่องเที่ยวไปตามภพต่างๆเขาได้ตามอัธยาศัยของท่านตรงนี้ไปขอทุกท่านเริ่มปฏิบัติได้ ลำดับตอนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง สำหรับการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนา อันนี้มีอยู่สองแบบคือสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนา สำหรับสมถภาวนานี่เป็นอุบายเครื่องสงบใจ วิปัสสนาภาวนาเป็นอุบายตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารคือเกิดปัญญา ในการปฏิบัติวันนี้ก็ปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนา คือในด้านสมถะที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะปฏิบัติในวันนี้ ก็ได้แก่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกับภาวนา คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ สำหรับลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เรียกว่าสมถะ เป็นอุบายเพื่อสงบใจคือเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าเรารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้ถ้าจิตเรายังรู้ลมหายใจเข้าใจออกตามปกติชื่อว่าจิตมีสมาธิ คือยังไม่เกิดปัญญา สำหรับตัวภาวนาคำภาวนาใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะ นะมะปะทะที่ในหลักของกรรมฐานสี่สิบ ท่านเรียกว่าจตุธาตุปัฏฐานคือธาตุสี่ได้แก่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แต่วันนี้มาใช้ในด้านมโนมยิทธิคือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญญา ก็จัดว่าเป็นคำภาวนาให้จิตเป็นทิพย์รับได้รับผลต่างกัน ใช้ผลผลก็ทำแบบคือคำภาวนาอย่างเดียวกัน แต่ว่าใช้เป็นผลต่างกัน ถ้าใช้คำภาวนาว่านะมะบาทะในด้านจตุธาตุฐานสี่คือธาตุสี่ ท่านให้พิจารณาว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์เป็นธาตุสี่เป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แต่ว่าสำหรับใช้ในด้านมโนมโนยิทธินี่ไม่คำนึงถึงคำว่าธาตุสี่คืออะไร หรือว่านะมะพะทะคืออะไรต้องการอย่างเดียวให้จิตมีกำลังเป็นทิพย์จากคำภาวนาเท่านั้น ฉะนั้นผลอย่างนี้จะเรียกว่าธาตุสี่ก็ไม่ถูก เป็นการทำภาวนาตัวย่อหรือหัวใจของธาตุสี่แต่ไม่ได้ใช้ผลในด้านของธาตุสี่ใช้ผลในด้านทิพย์ญาณ อันนี้ก็ยังเป็นสมถะภาวนา นี่วิปัสสนาภาวนามีตรงไหนก็มีตรงนี้ ตรงที่ทุกคนมีคนมีความรู้สึกรู้จักขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ว่าตามภาษาหนังสือ ถ้าว่าตามภาษาลิ้นที่ปากเขาเรียกว่าร่างกายของเรา ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดี มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแก่ติดตามมาเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ และก็จะต้องมีความตายไปในที่สุดไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ที่พระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ไม่ได้บอกให้ว่าตามแบบนกแก้วนกขุนทอง พระพุทธเจ้าให้ใช้อารมณ์คิด ใช้ปัญญาว่าไอ้การที่เราเกิดมาแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าต้องพบกับความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้มันจริงไหม มีใครบ้างไหมที่เกิดมาแล้วจะไม่ยอมแก่ เด็กก็ไม่ยอมเป็น คนแก่ก็ไม่ยอมแก่ฉันจะอยู่ในฐานะความเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลามันจะได้ไหม ถ้าถามทุกคนก็ตอบว่าไม่ได้ ในเมื่อมันไม่ได้เราก็ต้องทราบว่าขึ้นชื่อว่าความแก่นี่เราหนีไม่พ้น เราไม่ชอบแก่มันก็ต้องแก่เราหวังปรารถนาจะแก่มันก็แก่ไม่ต้องการก็แก่ เราเกิดมาต้องแก่แน่นอน โดยการที่สอง เราจะต้องพบกับโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอยู่เสมอ กายเกิดมาแล้วนี่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ไปป่วยไข้ไม่สบายและเป็นไปไม่ได้ หมอก็ป่วย และครูหมอก็ป่วย ปู่หมอย่าหมอป่วยหมด ก็ป่วยเหมือนกันหมดขึ้นที่ว่าร่างกายเป็นโรคในทางมันเป็นรังของโรคเป็นของธรรมดา เราเกิดมาแล้วสิ่งสิ่งที่จะได้รับคือความป่วย ป่วยกายและป่วยใจ และข้อที่ต่อไปเราจะต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นของธรรมดา ไม่มีใครสามารถจะหลีกหนีพ้น พ่อแม่เป็นที่รัก รักท่านมากไม่อยากให้ท่านจากไปแต่ถึงวาระท่านก็ต้องจาก สามีภรรยาเป็นที่รักเมื่อถึงวาระก็ต้องจากกันบุตรธิดาเป็นที่รักถึงวาระก็ต้องจากกัน คนและสัตว์ที่เป็นที่รักเมื่อถึงวาระมันจะต้องตายกับกฎของกรรมเบียดเบียนต้องพลัดพรากจากกันมันต้องมีแน่นอน เราจะประคับประคองใครหรือจะประคับประคองเราให้อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยนั้นเป็นไปไม่ได้ฝืนกฎธรรมดา รวมความว่าเกิดมานี่เกิดมาเพื่อการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไล่เบี้ยไปดิ เกิดมาเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อป่วย เกิดมาเพื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แล้วในที่สุดก็เกิดเพื่อตาย อารมณ์ทั้งห้าประการนี้คือตั้งแต่เริ่มต้นว่าเริ่มต้นว่าเราเกิดเป็นต้น จนถึงตายพวกท่านยอมรับกันว่ามันเป็นความจริง เห็นด้วยไหมว่าเราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อป่วย เกิดมาเพื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดเพื่อตาย ถ้าเห็นถือว่าตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าคิดไม่เห็นความจะสักแต่ว่าทำฟังไปก็ถือว่าเป็นสัญญาญาณ แค่จำท่านเองไม่ได้คิด เมื่อรวมความว่าตัวนี้ถ้าเราเห็นจริงๆว่าเกิดเนี่ยเกิดมาเพื่อแก่ไอ้แก่นี่ใครเขาก็ไม่อยากจะได้ เราเองเราก็ไม่อยากแก่ แก่แล้วจะไปมอบเมนไปเกณฑ์ขาดให้ใครใครก็ไม่อยากจะเอาแล้วทำไมมันถึงแก่ รวมความปรากฏของกรรมเนื่องจากการเกิดเป็นเหตุทำให้เราแก่ นี่ความป่วยไข้ไม่สบายก็เหมือนกันการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เหมือนกันความตายก็เหมือนกันไม่มีใครต้องการ แต่ว่าเราก็หนีไม่ได้ เมื่อมันหนีไม่พ้นในเมื่อมันเกิดตอนนี้ไอ้แดนไหนบ้างล่ะที่มันเกิดแล้วมันไม่ตาย เกิดแล้วไม่แก่ เกิดแล้วไม่ป่วยไข้ไม่สบาย มีอะไรไว้มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้ามีทรัพย์สมบัติ มันไม่มีการพลัดพรากจากกันอยู่กันตลอดกาลตลอดสมัย แล้วหาความตายก็ไม่ได้ด้วยความทรุดโทรมก็มีความตายก็ไม่มี ความทุกข์ใดๆอย่างในโลกมนุษย์ทุกข์นี่ไม่มีเลยมันมีที่ไหน ที่มีก็คือนิพพาน มีจุดจุดเดียวคือนิพพาน ในเมื่อว่าเราทราบว่าแดนนั้นเป็นแดนที่เต็มไปด้วยความสุขไม่มีแก่ ไม่มีป่วย ไม่มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มีตาย เราอยากจะไปนิพพานไหม ถ้าเราอยากจะไปนิพพานก็เป็นของไม่ยาก พิจารณาว่าขึ้นชื่อว่าความเกิด มันมีอยู่เราก็ต้องมีความแก่ความป่วยการพลัดพรากจากของรักของชอบใจความตาย เมื่อมันเป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็ไม่ปรารถนาความเกิด การไม่ปรารถนาความเกิดสำหรับคนที่นั่งอยู่ที่นี่ต้องแบ่งออกเป็นสองละลอก เป็นสองชุด ชุดที่ปฏิบัติได้แล้วมีความคล่องแคล่วท่องเที่ยวสวรรค์พรหมโลกนิพพานนรกเปรตสุรกายได้อย่างดี ก็รวบรวมกำลังใจ คิดว่าเห็นตามความเป็นจริงขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้ความจริงมันเป็นภาวะที่เต็มด้วยความสกปรกไม่ทรงตัว เป็นกายที่เลวที่สุดที่จิตและทิศมานกายของเราอาศัย เนื้อแท้ที่สมานกายและกายทิพย์ของเราสวยสดงดงามกว่ามาก เราก็คิดว่าขึ้นชื่อว่ากายเนื้อที่เรามองเห็นอยู่นี่เต็มด้วยการสามสิบสอง ถ้าเต็มด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะมีการทรุดโทรมเป็นของธรรมดาเราไม่ต้องการมันอีก เราก็มีความผูกพันอย่างเดียวคือทิสมานกายคือกายทิพย์ กายทิพย์กายชั้นไหนการใช้สวรรค์หรือเราไม่ต้องการ กายชั้นพรหมหรือไม่ต้องการยังอยากอยู่เราต้องการชั้นนิพพานนี่เราการนิพพาน เรื่องกายนิพพาน ก็ตัดสินใจมองเห็นเราดูอยู่แล้วมองเห็นขึ้นชื่อมนุษย์โลกเต็มเกลื่อนมันอย่างนี้เราไม่ต้องการ ความเป็นเทวดาและพรหมสุขจริงแต่สุขไม่นานเราไม่ปรารถนา จิตเราปรารถนาจุดเดียวคือนิพพาน พยายามจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นปกติ วันมีเวลาว่างวันหนึ่ง ควรขึ้นไปเที่ยวนิพพานสองสามครั้ง ขึ้นไปแล้วทำใจให้สบายที่ว่าถ้าขันธ์ห้าพังเมื่อไรขออยู่ที่นี่ ถ้าเป็นได้อย่างนี้ทุกคนตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น ทีนี้สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฝึกใหม่กำลังจะกำลังจะฝึก ให้รวบรวมกำลังใจว่าในเมื่อการเกิดมันทุกอย่างนี้ เกิดแล้วต้องแก่ เกิดแล้วต้องป่วยไข้ไม่สบาย เกิดแล้วต้องพลัดพรากจากของรักของสบายใจเกิดแล้วต้องตายเราไม่ต้องการความเกิดอีก วันนี้เราจะหากำลังหนีความเกิดด้วยด้วยความเป็นทิพย์ของจิต หลังจากนั้นมาก็คิดว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าตั้งใจรู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกตามไปว่านะมะ หายใจออกนึกตามว่าพะทะ การรู้ลมหายใจเข้าใจออกทำให้จิตเป็นสมาธิ คำภาวนาทำให้จิตมีอารมณ์เป็นทิพย์ นี่ประเดี๋ยวหนึ่งก็จะหยุดพูดไม่หยุดพูดแล้วปล่อยให้ภาวนาเงียบๆตั้งใจภาวนาไว้แต่ไม่ต้องทำจิตให้มันเครียดเกินไป ปล่อยใจสบายๆถ้าเครียดเกินไปไม่มีหวังใช้กำลังเลยก็ดี ต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติหูได้ยินเสียงข้างนอกปกติทำจิตธรรมดาธรรมดา เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกต้องพาทะเอาแค่นี้นะ แต่เวลาที่ภาวนาอยู่มันอาจจะจิตจะ คิดอย่างอื่นไปบ้างแทรกเข้ามาก็ได้ แต่เมื่อรู้ตัวอะไรก็ดึงกลับ จับจับลมหายใจใหม่หายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกพะทะ สำหรับท่านที่มาฝึกใหม่ ถ้าได้ยินสัญญาณดังกรี๊ด อย่าเพิ่งลืมตา เป็นเวลาที่มีผู้ครูผู้ฝึกจะเข้าไปฝึก ถ้าครูผู้ฝึกเขาแนะนำว่ายังไงตอนเมื่อเขาเขาไม่นั่งข้างหน้าแล้วเลิกภาวนานะ ถ้าครูผู้ฝึกเขาไม่นั่งหน้าแล้วเลิกภาวนาเสีย แล้วก็ไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกตั้งใจฟังคำแนะนำของเขา เมื่อเขาแนะนำว่ายังไงตัดสินใจไปตามนั้น ถ้าเขาถามว่าเวลานี้เห็นท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง มีความรู้สึกเขาถามความรู้สึกว่ามีมีมีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เราก็ปฏิบัติตามใจนึกถ้าจิตมันนึกว่ามีตอบมีเลย อย่าคั่น อย่าย่างตัว ถ้าเราถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายถ้าจิตถ้าเป็นความรู้สึกขึ้นเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายก็ตอบไปตามนั้น เขาถามเครื่องแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าท่านตอบตามความรู้สึกตัดตัวสงสัยออก เวลาตอบไม่ต้องกลัวผิดเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอารมณ์เป็นทิพย์เวลาเป็นสมาธิมีใจเป็นทิพย์ตอบถูกทุกอย่าง ถ้าสมาธิท่านต่ำก็มองไม่เห็นแต่ว่ามันจิตมันรู้ ถ้าหากสมาธิดีขนาดกลาง จิตรู้แต่ก็เห็นภาพทางจิตบ้างพอสมควรยังไม่กระจ่างนัก ถ้าจิตสะอาดจริงๆฌานดีจริงๆก็เห็นเหมือนกับเวลาเดินหงายจัดๆ อรบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับท่านผู้เก่าแล้วก็ให้ควรเสมอ ในว่าเราในเมื่อเราเกิดขึ้นต้องพบกับความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ พบกับความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไม่สามารถจะล่วงไปได้เหมือนกัน และก็จะต้องตายในสุดในเมื่อเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเป็นเหตุร่างกายเป็นเหตุ ไอ้ร่างกายประเภทนี้มันไม่ดีจะต้องไม่มีสำหรับเรา เมื่อมันสิ้นลมปราณมาลัยนั่นแหละเราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือนิพพาน แล้วก็รวบรวมกำลังใจทำจิตให้สะอาดผ่องใส เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระนิพพาน จิตจะเป็นสุข สำหรับท่านผู้มาใหม่ให้ใจเข้านิพพานะมาใจออกเนื้อพระเท้าแค่นี้นะ นั้นต่อนนี้ไปขอทุกท่านเริ่มปฏิบัติได้